เสียงคำขยำข่าวโอ้ มีเงาขึ้นเนาะ ครับครูหลอดเสียงคำขยำข่าว ครับอยู่ที่หน้าวัดป่าอรุณธรรมนะครับ เหมือนทุกวันนั่นแหละครับ ก็มา รายงาน นะครับ ข่าวนะครับ ทุกวันทุกวันนะครับ เกี่ยวกับวัดป่าอรุณธรรมนะครับ วันนี้ก็ มีพิเศษพิเศษนะครับ ก็คือเห็น ครับ มี ทัวร์คันแรกเลยนะครับ มาลงครับ วันนี้มีทัวร์ลงครับ วันนี้มีทัวร์ลงเป็นคันแรกเลยนะครับ ดูป้ายนะครับ ทัวร์คันนี้นะครับ อยู่ด้านหน้าผมนี่เองนะครับเพิ่งมาถึงใหม่ๆหมาดๆเลยนะครับ มีทัวร์ลงครับวันนี้ เอาเชิญเข้ามาครับ เชิญชวนกันเข้ามานะครับ มาให้กำลังใจกันในช่วงเช้า บางคนอาจจะงงว่าเอ้าครูหลอดทำไมหายเงียบไม่ได้หายนะครับ มาเหมือนเดิมนะครับ มาเหมือนเดิม วันนี้ผมเห็นทัวร์ลงก็เลยสนใจเรื่องทัวร์นะครับ ก็เลยรอสัมภาษณ์นะครับ เจ้าของทัวร์อยู่นะครับ เจ้าของรถทัวร์อยู่เนี่ยครับ แต่ที่รู้ๆเบื้องต้นมาจากระยองนะครับ มาจากระยอง เดี๋ยวรอ
พร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะประกาศต่อนะครับ
ตอนนี้ทางด้านในนะครับ วันนี้มีการรับคิวนะครับพี่น้อง
บใบไม้กอไก่ 4388 ร้อยเอ็ดครับสองท่านครับเชิญครับ
ด้านในมีการรับคิวนะครับ ท่านที่มีคิววันนี้นะครับ ก็ นะครับ ต้องมาลงมารับคิวจริงนะครับกำลังเรียกรับคิวอยู่ สวัสดีครับ มาจากไหน มีคิวใช่ไหมครับวันนี้ อ๋อโอเคครับ ก็กำลังจะเรียกไปรับคิวอยู่นะครับ คนที่ มีคิววันนี้นะครับก็ต้องไปปั๊มแขนแล้วก็ไปเรียกรับคิว ในช่วงที่ มีคิวนี้ก็คึกคักแหละครับ เริ่มคึกคักขึ้นมานะครับ ก็ดูนะครับดูว่า ดูบรรยากาศเลยครับ ดูรถนะครับ พี่น้องรถเยอะมากครับนี่เห็นไหม ถ้ามีคิวมันก็จะคึกคักอย่างนี้ แล้วก็เมื่อกี้นี่ผม พี่น้องเห็นไหมครับ มีทัวร์ลงด้วยนะครับ แปลก ยังเงียบอยู่นะครับ ยัง ก็เชิญกันเข้ามาครับ
กอไก่ททหาร 432 กาฬสินธุ์5ท่านครับ เชิญครับ อยู่ไหมครับ
ก็ดูบรรยากาศ วัดป่าอรุณธรรมวันนี้ก็เริ่มคึกคัก แล้วก็มีญาติธรรมนะครับ
อยู่ไหมครับ
ที่เดินทางมาจากระยองนะครับ ระยองนั่งทัวร์มาเลยนะครับ เป็นคันเลย เนี่ยก็ต้องรอดูว่า นะครับ ผมกำลัง รอสอบถามข้อมูลนะครับ จาก คณะทัวร์นะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ ทำไมเงียบจังเลยไม่เห็นใครเข้ามาเลย ผมขึ้นช่องผิดไหม ไม่น่านะไม่น่าจะผิดหรือว่าผิดจริงๆ <laughs> นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนนะ เพราะว่ามันเงียบ ตกลง